กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ ความรู้สึกที่เก่าแก่และรุนแรงที่สุดของมนุษย์คือความกลัว และความกลัวที่เก่าแก่และน่ากลัวที่สุดคือความกลัวในสิ่งที่เรานั้นไม่รู้ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเรารายการ Board Game World ครับผมวัดนะครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในโลกของบอร์ดเกมในรูปแบบของพอดแคสต์และฝากติดตามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับบอร์ดเกมไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นบอร์ดเกมออกใหม่ได้ที่ TVmunk Official ใน YouTube ด้วยนะครับใน episode นี้ของ Board Game World เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับ 5 บอร์ดเกมแนวสยองขวัญชวนขนหัวลุกที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน หรือบางทีอาจจะไม่สั่นก็ได้แต่เป็นความรู้สึกอยากเล่นซะมากกว่า <laughs> แต่มันจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นวันนี้มาเริ่มกันเลยครับ ข้ากำลังจ้องมองเหล่าบรรดาแขกที่ได้เข้ามาพัก พวกมันล้วนเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์และร่ำรวยจากเมืองใหญ่ แต่ว่าอีกไม่นานทรัพย์สินที่พวกมันพกมาจะต้องเป็นของข้า ของข้าแต่เพียงผู้เดียว เริ่มกันที่เกมแรกของ list นะครับกับเกม The Bloody Inn เกมนี้เนี่ยเป็นการ์ดเกมสยองขวัญแนวปาร์ตี้ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคนของครอบครัวชาวนาผู้โลภมากที่อยากจะร่ำรวยด้วยการเปิดโรงแรมแล้วก็ปล้นฆ่าแขกที่เข้ามาพักอาศัยครับเพื่อเอาเงินโดยผู้เล่นที่ร่ำรวยที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป การเล่นเกมนี้นี่มีทั้งการติดสินบนแขก ฆ่าแขก ซ่อนศพ แล้วก็สร้างห้องไว้สำหรับเอาศพไปซ่อน เมื่อแขกเข้ามาพักที่โรงแรมเราก็ต้องทำการเลือกครับว่าจะออก action อะไรและถ้าหากเราเลือกที่จะฆ่าก็ต้องระวังตัวจากตำรวจที่เข้ามาพักด้วยหากลืมซ่อนศพแล้วก็คงมีแต่เสียกับเสียและจะมีอีกกี่ศพการที่ต้องสังเวยเพื่อความร่ำรวยของคุณคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ครับ ความน่ากลัวของเกมนี้มาด้วยธีมที่เรียกว่าแปลกเนาะกับการที่ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบทเป็นฆาตกรโลภมากใจทรามในการฆ่าแขกเพื่อเอาเงิน ยิ่งถ้าเวลาเราเล่นแล้วมีคนสวมบทบาทเป็นฆาตกรใจโฉดด้วยแล้วก็บอกเลยมีกลัวกันแน่ๆถ้าคุณกำลังหาเกมการ์ดที่มาในธีมที่ไม่ธรรมดา The Bloody Inn นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยล่ะครับ คฤหาสน์หลังนี้มันต้องคำสาป มีเรื่องราวว่าเมื่อเจ้าก้าวเท้าเข้าไป เจ้าจะต้องพบเจอกับเรื่องสยองขวัญขนหัวลุกมากมาย ความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวลสถิตอยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นคฤหาสน์บนเนินเขานั่น มาต่อกันเกมที่ 2 นะครับ เพิ่มระดับความน่ากลัวกันมากับเกม Betrayal at House on the Hill นะครับ เกมนี้เป็นบอร์ดเกมที่ผมชอบมากเกมหนึ่งเลย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น1ใน 6 ตัวละครที่ได้ออกมาสำรวจคฤหาสน์ลึกลับบนเนินเขาครับ แต่พอเข้ามาในคฤหาสน์เสร็จปุ๊บเนี่ย ประตูหน้ามันปิดไงทำให้เราออกไม่ได้ ทีนี้เราก็ไม่มีทางเลือก เราเลยจำเป็นต้องออกสำรวจคฤหาสน์และค้นหาว่ามีอะไรอยู่ที่นี่กันแน่ โดยหารู้ไม่ว่ามีเรื่องราวสยองขวัญมากมายกำลังรอคุณอยู่ โดยในการเล่นเกมนี้นะครับ ตัวเกมจะมีทั้งหมด 2 เฟส เฟสที่ 1 เฟสสำรวจ เฟสที่ 2 เฟส Hunt ในเฟสแรกเนี่ยก็ตามชื่อครับ เฟสสำรวจ ในเฟสนี้ผู้เล่นจะได้เดินเปิดห้องสำรวจคฤหาสน์เก็บไอเทม เจออีเวนต์สยองขวัญต่างๆ ซึ่งในเกมเนี่ยจะมีการ์ดพิเศษที่เรียกว่า Omen ที่ทำให้ทุกครั้งที่เจอ ผู้เล่นจะต้องทอยเต๋าให้ได้ค่ามากกว่าจำนวนการ์ด Omen ที่ถูกเปิดในเกม ถ้าทอยได้เยอะกว่าก็รอด แต่ถ้าทอยได้น้อยกว่า เกมก็จะเริ่มเฟส 2 ที่เรียกว่า Hunt ทันที ในเฟสนี้เกมจะทำการสุ่มเนื้อเรื่องจาก 50 แบบเนี่ยเลือกมา 1 แบบให้เราได้เจอ และจะทำการเปิดเผยตัวเลยว่าใครกันนะเป็นคนทรยศท่ามกลางหมู่ผู้เล่น ซึ่งเนื้อเรื่องแต่ละแบบนั้นเนี่ยจะมีเงื่อนไขการชนะที่ต่างกันออกไปทำให้ตัวเกมมีคุณค่าในการกลับมาเล่นซ้ำอยู่เสมอ เพื่อเสพเนื้อเรื่องให้ครบทุกแบบครับ ถ้าสงสัยว่าเนื้อเรื่องในเกมมีอะไรบ้าง บอกเลยครับ คุณผู้ฟังจะได้เจอกับทั้งฝูงซอมบี้บุกบ้าน ปาร์ตี้ซูชินางเงือก แข่งหมากรุกกับยมทูต หรือแม้แต่ปีศาจร้ายจากนรก เรียกได้ว่ารวมทุกแนวหลากหลายความน่ากลัว ถ้าตอนนี้คุณกำลังหาเกมที่สามารถย้อนกลับมาเล่นได้เรื่อยๆ พร้อมกับมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ Betrayal at House on the Hill เป็นเกมที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้เลยล่ะครับ ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม ฮัลโหล พวกเราต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในเหมืองขุดเจาะที่ Sector C มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ ส่งใครก็ได้ เกมนี้คือเกม Deep Madness ครับ เป็นเกมแนวไซไฟสยองขวัญสำหรับผู้เล่น 1-6 คน setting ของเกมก็จะอยู่ที่เหมืองขุดเจาะแห่งหนึ่งในอวกาศ ซึ่งที่เหมืองนี้เนี่ยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คนงานที่นี่เริ่มเสียสติกลายเป็นบ้า และขาดการติดต่อสื่อสารไป ผู้เล่นจึงต้องรับบทเป็นทีมสำรวจที่ออกมาค้นหาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ถ้าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เป็นแฟนหนังสือ หรือว่าเป็นแฟนเกมที่อ้างอิงมาจากผลงานของ HP Lovecraft แล้วก็ เกม Deep Madness ก็เป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะว่าตัวเกมเรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์มาจาก Lovecraft อย่างชัดเจน ทั้งเนื้อเรื่อง การออกแบบฉาก การออกแบบสัตว์ประหลาดที่เรียกได้ว่าทั้งหยีทั้งสะอิดสะเอียน ในการเล่นเกมนี้จะแบ่งการเล่นออกเป็นหลาย scenario ที่ต่อเนื่องกันครับ ทุกครั้งที่เล่นจบ1 scenario ผู้เล่นจะยิ่งสืบรู้ถึงความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ และผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เพื่อเอาตัวรอดไปพร้อมกับการคุมค่าสติของตัวเองไม่ให้เป็นบ้า นอกจากนี้บอร์ดแผนที่เกมยังสามารถที่จะพลิกด้านได้ ด้านหนึ่งจะเป็นด้านแบบโลกปกติดูปลอดภัย แต่ยิ่งผู้เล่นเล่นไปในห้องที่ดูเหมือนธรรมดาเหล่านี้ จะค่อยๆเผยให้เห็นถึงอีกด้านที่เต็มด้วยความน่าเกลียดน่ากลัว และความบ้าคลั่งตามแบบฉบับของ Lovecraft ถ้าคุณอยากที่จะเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งในห้วงอวกาศ Deep Madness คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรจะได้ลอง และคุณจะได้รู้ว่าความบ้าคลั่งที่แท้จริงเป็นยังไง ว่ากันว่าที่บ้านหลังนี้มีผีสิง ด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี ผมกับเพื่อนๆจึงได้มาพิสูจน์ความกล้ากันที่นี่ มันมีเรื่องเล่าว่าหากคุณเล่นซ่อนหาที่บ้านหลังนี้ยามเที่ยงคืน จะมีคนเล่นเกินมาหนึ่งคนด้วยเสมอ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่คนแก่ไว้หลอกเด็กไม่ให้มาเล่นที่บ้านร้าง แต่ว่าตอนนี้ที่ที่ผมกำลังซ่อนตัวจากเพื่อนที่กำลังหาอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงดังขึ้นที่ข้างหู เธอบอกกับผมว่า เจอตัวแล้ว และเราก็มาถึงเกมที่ 4 บอกเลยว่าเกมนี้ความหลอนจัดได้ว่าหลอนจัดๆเลยครับ กับเกม ฮาโกโอนะเกมนี้เป็นบอร์ดเกมสัญชาติญี่ปุ่นสำหรับผู้เล่น 3-5 คนครับ ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องมาอยู่ในบ้านเดียวกันกับผีสาวที่ถูกพ่อของตัวเองจับยัดลงกล่อง ต้องขอบอกเลยครับว่าผีตัวนี้เฮี้ยนสุดๆไปเลย ระบบการเล่นของเกมนี้จะเหมือนกับเกมเล่นซ่อนหา ก็คือจะมีผู้เล่นฝั่งที่เป็นฝั่งผี และผู้เล่นฝั่งคน โดยในการเล่นฝั่งคนนั้น ผู้เล่นจะต้องหาทางหนีออกจากตัวบ้าน หรือหาทางที่จะกำราบผีให้ได้ ในขณะที่ฝั่งผี จะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาผู้เล่นฝั่งคนไปอยู่ด้วย สาเหตุที่บอกว่าระบบของเกมเหมือนการเล่นซ่อนแอบ ก็เพราะว่าเวลาผีเล่น ผู้เล่นฝั่งคนจะต้องหลับตาลง และให้ผีเดินทำ action ครับ ซึ่งผีเนี่ยมันก็จะซ่อนอยู่ในห้องไหนสักห้องของตัวบ้านก็ได้ โดยที่ฝั่งคนเองก็ไม่รู้ว่าผีซ่อนตัวอยู่ที่ไหนทำให้เวลาเดินสำรวจตัวบ้าน และเปิดจุดที่ผีซ่อนตัวอยู่ ก็เตรียมใจกรี๊ดกันได้เลยครับ ความน่ากลัวของเกมนี้นี่ setting ที่เหมือนกับหลุดมาจากหนังญี่ปุ่นอย่างจูออนหรือ The Ring ครับ ผู้เล่นจะได้เผชิญหน้ากับวิญญาณแค้น และต้องเอาตัวรอดจากมัน นอกจากนั้น artwork ของเกมยังมีความน่ากลัว ทั้งตัวของบอร์ดเกมเอง หรือการ์ดในเกมที่เห็นแล้วก็ต้องเรียกได้เลยว่าทำเอาขนหัวลุกอยู่ไม่น้อยตามสไตล์หนังญี่ปุ่น และเมื่อเล่นเกมนี้จบ คุณอาจจะขยาดเกมซ่อนหาไปเลยไม่มากก็น้อย เพราะบางทีคนที่คุณหาเจอระหว่างที่เล่นอาจจะเป็นผีก็ได้ <laughs> ผมได้ยินเสียงมันอยู่ในป่า ใจผมสั่นเต้นระรัวด้วยความกลัว ผมมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ผมรู้ว่ามันมองเห็นผม ในป่านั่น มันอยู่รอบๆ เสียงของมันกระซิบอยู่ข้างหูผม เหมือนกับว่าผมเป็นแค่เหยื่อในกำมือ มันคอยปั่นหัวผม เพราะอยากให้ผมเป็นบ้า เพราะความกลัว และสิ่งสุดท้ายที่ผมได้ยินคือเสียงของขวานที่สับลงมา และเราก็มาถึงกันกับเกมสยองขวัญเกมสุดท้ายในวันนี้ครับ กับเกม Nyctophobia ชื่อของเกมนี้มีความหมายถึงอาการหวาดกลัวความมืด แต่ทำไมถึงชื่อนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเกมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝั่งครับ ได้แก่ฝั่งฆาตกรแล้วก็ฝั่งเหยื่อ ฝั่งเหยื่อจะมีภารกิจในการหลบหนีฆาตกรไปที่รถ เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง ในขณะที่ภารกิจของฝั่งฆาตกรก็คือ การฆ่าผู้เล่นอีกฝั่งทุกคน โดยบอร์ดเกมที่ใช้เล่นจะเป็นบอร์ดเขาวงกตแบบ3มิติ มาถึงตรงนี้แล้วเกมอาจจะยังดูธรรมดา แต่ความน่ากลัวของเกมเนี่ยมันเพิ่งเริ่มครับ เพราะว่าในการเล่นฝั่งเหยื่อจะต้องสวมผ้าปิดตา หรือใส่แว่นดำพิเศษของเกม ที่ทำให้มองไม่เห็นในระหว่างเล่น ในขณะที่ฝั่งฆาตกรจะยังคงมองเห็นตามปกติ ลองจินตนาการดูนะครับว่าในการเล่นคุณกับเพื่อนๆของคุณเปรียบเสมือนคนตาบอดที่หลงทางในป่า ในขณะที่ฝั่งฆาตกรจะคอยเดินวนเวียนอยู่รอบๆคุณ กระซิบข้างหูคุณ ปั่นคุณยังไงก็ได้ในการเล่น คุณจะต้องใช้ความจำและประสาทสัมผัสของตัวเอง ในการสัมผัสตัวบอร์ด สัมผัสช่องในการเดิน สัมผัสตัวต้นไม้พลาสติกว่าทางไหนเป็นทางตัน ในขณะที่ยังต้องหลีกเลี่ยงฆาตกรไม่ให้เจอตัวเพื่อหลบหนีออกจากป่า ทางฝั่งฆาตกรก็จะมี2สายให้เลือกเล่นระหว่าง ฆาตกรถือขวานบ้าเลือดที่สามารถตัดต้นไม้เพื่อเดินลัดมาหาเหยื่อได้ หรือหมอผีที่สามารถทำการสับเปลี่ยนการวางของต้นไม้ในบอร์ด เพื่อเล่นกับความทรงจำของเหยื่อทำให้เหยื่อสับสนและหลงทาง ความน่ากลัวของเกมนี้คือความมืดและความไม่รู้ครับ ที่จะทำให้คุณกลัว กับความกลัวที่ว่าจะมีอะไรรอคุณอยู่ตรงหน้าในความมืดนั้น และการที่ผู้เล่นจะต้องปิดตาตัวเองเสมือนกับคนตาบอดในการเล่น ขณะที่มีเพื่อนที่เป็นฆาตกร คอยกระซิบข้างๆหูให้รู้สึกกลัว ก็เป็นประสบการณ์การเล่นที่เรียกได้ว่าอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน เป็นไงบ้างครับกับเกมสยองขวัญทั้ง 5 เกมที่ทางเราคัดกันมานะครับ ความจริงแล้วบอร์ดเกมที่อยู่ในช่องสยองขวัญเนี่ยยังมีอีกมากนะครับ แต่ที่เราเลือก 5 เกมนี้มาให้ฟังกัน เพราะเห็นว่าแต่ละเกมจะมีจุดเด่นและก็เอกลักษณ์ที่น่าสนใจครับ เลยอยากนำเสนอให้คุณได้รู้จักและลองหามาเล่นกันดู จะว่าไปคุณผู้ฟังเคยโดนถามกันไหมครับ กับคำถามที่ว่า ทำไมถึงได้ชอบเรื่องสยองขวัญเรื่องลึกลับกันนัก ทั้งๆที่มันน่ากลัวจะตาย ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุที่คนเราชอบเรื่องลึกลับสยองขวัญพวกนี้ ทั้งๆที่กลัวเนี่ย มันเป็นเพราะว่าในความรู้สึกกลัวเหล่านี้ มันยังมีความรู้สึกอื่นปนอยู่ด้วย มันคือความรู้สึกตื่นเต้น ความสงสัยใคร่รู้ ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความน่ากลัวเหล่านั้น เป็นเหมือนกับสิ่งที่กำลังรอให้เราไปค้นหาคำตอบ ซึ่งมันก็เหมือนกับคำพูดของเลิฟคราฟต์นี่แหละครับ ที่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความไม่รู้ และเพราะความไม่รู้เนี่ยครับ มันทำให้เราต้องการอยากจะหาคำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันจึงเป็นทั้งความสุข ความสนุก และสาเหตุที่ทำให้คนจำนวนมากชอบเรื่องลึกลับ เรื่องสยองขวัญ แม้ว่ามันจะทำให้รู้สึกกลัวขนาดไหนก็ตาม แล้วสาเหตุที่ทำให้คุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องลึกลับเขย่าวขวัญล่ะครับ มันคืออะไร และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Board Game World ในวันนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเกมอะไรในตอนหน้า สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามพวกเรา TVmunk Official กันด้วยนะครับ ผมวัฒนชัยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ